ดีค่ะ Hello 大家好 เดี๋ยว煮餸俾大家睇。วันนี้จะมาผัดถั่ว ผัดถั่วกับเนื้อปลาบดจ้า อันนี้เนื้อปลาบดเราใส่แป้งเข้าไปนะคะ ใส่แป้งเข้าไป 呢個係魚肉嘅吓，我糝啲粉落去，我要嚟炸嘅吓，炸嚟先啊，要嚟炸嘅吓，เรา開火先 เปิดไฟเราจะทอดปลาก่อนนะคะ ทอดปลาก่อนจ้า ทอดปลาก่อนนะคะ ทอดปลาก่อน ใส่น้ำมันเข้าไป 放啲少少油落去啦先。โอเค ทีนี้เราจะทอดปลาก่อนนะคะ เราจะทอดปลาก่อนจ้า ใส่แป้งเข้าไปนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ 放嗰啲粟米粉落去嘅，喺個魚肉呢度啊。ใส่แป้งเข้าไปนะคะ เราจะทอดจ้ะ เราจะทำการทอดนะคะ ทอดปลาก่อน เดี๋ยวเราจะมาทอดกับผักถั่วฝักยาวนะคะ โอเค น้ำมันพอได้แล้วนะคะ ทีนี้เราใส่เนื้อปลาเข้าไปจ้ะ ใส่เนื้อปลาเข้าไปทอดเลยจ้า โอเค โอเค 炸先啊，炸到佢熟先啊。โอเค เราทอดก่อนนะคะ 炸一炸佢先啊。ทอดก่อนนะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้ะ ทอดให้เหลืองแล้วทีนี้เราก็จะทำการหั่นเป็นชิ้นๆ เดี๋ยวจะมาทอดกับถั่วฝักยาวจ้ะ ทอดให้เหลืองก่อนนะคะ 煎到佢金黃先啊。ทอดให้เหลืองก่อนจ้ะ เอาพลิกอีกด้านหนึ่ง 反轉佢，反轉佢，โอเค 反轉佢，โอเค โอเค 反轉佢 พลิกอีกด้านหนึ่งจ้ะ 煎一煎佢，煎完之後เราจะ切一塊塊啊。เราทอดแล้วเสร็จแล้วทีนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆจ้ะ โอเค 煎好啦。โอเค 煎好之後就切一塊塊啊。เราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ 切一塊塊啊，要嚟炒嘅。เดี๋ยวจะมาผัดกับถั่วฝักยาวจ้ะ โอเค หั่นเป็นชิ้นๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดจ้ะ โอเค 準備好啦 โอเค เตรียมจะมาผัดแล้วจ้ะ โอเค เปิดไฟก่อนนะคะ 準備炒啦 โอเค โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ 啲油唔好太多啊，少少夠啦。โอเค ใส่กระเทียมสับเข้าไป 蒜蓉啦，蒜蓉，炒一炒啊佢。頭先嗰啲豆角淥咗淥咗佢，放嗰啲放少少油落去淥一淥佢啊。อันนี้ถั่วฝักยาวเราลวกแล้วนะก็ลวกใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ โอเค 落啲魚肉落去，ใส่เนื้อปลาเข้าไปที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่เนื้อปลาเข้าไปเลย โอเค ผัดเลยจ้า ไม่ต้องรอช้านะคะ ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปเลยจ้ะ ตามด้วยพริกไทย 胡椒粉ใส่เต้าซี่เข้าไปจ้ะ 落啲豆豉，一斤豆豉落去，放啲少少豆豉落去啊，放啲豆豉落去，再放啲糖，ใส่น้ำตาลเข้าไป น้ำตาล โอเค ใส่ซีอิ๊วเข้าไป 落啲少少豉油落去。ผัดเลยจ้า 炒一炒佢。放少少水落去，少少水，OK。ชิมดูได้นะคะ 好味，อร่อยจ้า อร่อยจ้า 搞掂啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เนื้อปลาผัดถั่วฝักยาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ 搞掂啦，大家好簡單啊，超簡單啊。 โอเค 搞掂 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูได้จ้ะ ดูได้นะคะ นี่จ้ะ เนื้อปลาบดผัดถั่วฝักยาวของเราเต้าซี่ ก็เราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคจ้า 搞掂啦，豆角炒魚肉啊，豆豉搞掂啦，大家。 โอเค 開飯 กินข้าวแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。